จากการที่พวกเราได้เรียนรู้เรื่องการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ทำให้พวกเราสนใจแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น วัดถ้ำสนุก
ถ้าเราจะสืบค้นสำรวจเกี่ยวกับท้องถิ่นของตนเอง นักเรียนคิดว่าเราสามารถสืบค้นได้จากแหล่งไหนบ้างคะ อย่างเช่น วัด หรือสถานที่สำคัญต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูขั้นตอนวิธีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่น 1. นะคะ ตั้งประเด็นการสืบค้น 2. รวบรวมข้อมูล 3. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล 4. สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว 5. นำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบ
นักเรียนเสนอมา3หัวข้อนะคะ
วันนี้พวกเราจะพามาดูแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นของจังหวัดชุมพร นั่นก็คือ วัดถ้ำสนุก หรือวัดถ้ำสนุกสุขารมณ์ เป็นวัดป่าอยู่ติดกับภูเขาหินปูน สงบ ร่มเย็น เหมาะกับการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จากจดหมายเหตุที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเมืองชุมพร ทำให้คนทั่วไปได้รู้ว่า บ้านถ้ำสนุก วัดถ้ำสนุก ชื่อถ้ำสนุกมีมาช้านานเป็นเวลาหลายร้อยปี ชื่อวัดตามแผนที่ วัดเขาถ้ำสนุก ชาวบ้านเรียกแต่เพียงว่า วัดถ้ำสนุก คำว่าเขาหายไปโดยปริยาย ชื่อวัดถ้ำสนุกสุขารมณ์ พระครูวิสุทธิสารธรรม อดีตเจ้าคณะตำบลวังไผ่ อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาปูน เป็นผู้บอกให้พระครูไพโรจน์พัฒนกิจ เติมคำว่า สุขารมณ์ ลงท้ายด้วย
ภายในและปากถ้ำประดิษฐานพระพุทธรูปหลายองค์ โดยองค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปสามองค์ ประดิษฐานอยู่กลางถ้ำ ด้านหลังพระประธานมีโพรงถ้ำขนาดเล็ก สามารถเดินทะลุอีกด้านหนึ่งของเขาได้
หลักฐานเก่าแก่ยืนยันว่า วัดถ้ำสนุกมีมาช้านาน 1. พระพุทธบาทจำลองทำด้วยดิน 2. พระพุทธรูปเก่าแก่สององค์ปั้นด้วยดิน ลักษณะของถ้ำ เป็นถ้ำขนาดใหญ่ ประกอบไปด้วย สองคูหาใหญ่
ถ้ำสนุกเป็นแหล่งโบราณคดี ภายในถ้ำมีภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติ ถ้ำบริเวณนี้มีการเขียนภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติที่ฝาผนังถ้ำ
พื้นที่วัดมีความกว้างขวาง มีถ้ำอยู่หลายถ้ำ ถ้ำที่ใหญ่มีสองคูหา ภายในมีทางทะลุถึงกันได้ มีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่ภายในถ้ำ ในอดีตภายในถ้ำน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีการค้นพบเศษภาชนะดินเผาต่างๆ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่าง พุทธศักราช 2484 ถึง พุทธศักราช 2488 ทหารญี่ปุ่นได้มาตั้งฐานทัพที่ถ้ำสนุก ภายในถ้ำมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์
ของใช้ที่พบคือ หมวกเหล็กทหารญี่ปุ่น 12 ใบ เก็บไว้ที่วัดหนึ่งใบ ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ชุมพรหนึ่งใบ